อ่ะมานะครับการเกิดลักษณะภูมิประเทศของโลกนะครับก็คือการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะครับเปลือกโลกนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรใครตอบครูได้บ้าง เปลือกโลกเกิดขึ้นได้อย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกนะรู้จักลาวากันไหมลาวา
รู้จัก
รู้จักครับ
นะครับลาวานะครับอยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกนะที่เราเคยเรียนกันนะเมื่อลาวาปะทุออกมาจากภูเขาไฟนะมันก็เย็นตัว เป็นหินอัคนีนะก็ทับถมกันไปเรื่อยๆก็เกิดแผ่นดินให้เราอยู่นะครับนะประมาณนี้นะคือลักษณะของการเกิด เปลือกโลกการเกิดภูมิประเทศของโลกคำว่าภูมิประเทศก็คือลักษณะภูเขาแม่น้ำนะครับที่สูงที่ราบที่ต่ำอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกว่าภูมิประเทศแต่เราจะเรียนกันก็คือของโลกแล้วนะครับไม่ได้เรียนของประเทศไทยนะครับ มาดูกันนะ นักเรียนคิดว่าโลกนะครับโลกหลายล้านปีของเราที่แล้วมีลักษณะเป็นแบบไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนโลกของเรา
เป็นป่าไหมอะครู เป็นป่า
โลกแบนโลกกลม
ป่ามีไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์มีอะไรอีกมีอะไรอีกล้านปีเลยนะย้อนกลับไป100
โอ้เป็นป่าครู
ล้านปี
โอ้โหครู
หนูยังไม่เกิดเลยครู
ใช่จ้ะครูก็ยังไม่เกิดแต่ครูถึงถามไง <laughs> อ่ะ นักเรียนคิดว่า
ถ้าเดานะ
คิดไม่ออก
แผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยนะครับที่เราเรียกว่าทวีปต่างๆเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเมื่อหลายล้านปีนะมันเป็นลักษณะแบบไหน
จะมีป่า
มันเป็นเหมือนปัจจุบันไหม
พื้นดินครู
ไดโนเสาร์เป็นแหล่งน้
มันเป็นเหมือนปัจจุบันไหม
ไม่ค่ะ
ำไม่อะครู
ไม่ค่ะ มันจะเป็นพื้นที่ราบ
เพราะว่าเปลือกโลกนะครับมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะโลกเรามีการหมุนอยู่ตลอดเวลามันทำให้แปรเปลี่ยนทุกวันนะครับ
เป็นดินนะครู
นี่นะครับโลกเราเมื่อ ล้านปีกว่านะครับวิวัฒนาการนะครับเริ่มแรกนะเริ่มแรกให้นักเรียนดูรูปนี้ก่อน นี่นะครับรูปนี้นะ โลกของเราเมื่อ300 ล้านปีที่แล้วเราเรียกมันว่า Permian นะครับเป็นวิวัฒนาการของโลกที่แผ่นดินนะครับทวีปต่างๆเนี่ยรวมกันนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะไม่มีแยกนะครับไม่มีแยกนะเป็นยุคที่เป็นเขาเรียกว่าอุณหภูมิของโลกกำลังเริ่มสูงขึ้นเริ่มสูงขึ้นเริ่มมีสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตในยุคนั้นจะเป็นเซลล์เดียวนะครับยังไม่ได้มีแขนมีขาเป็นแค่เซลล์กระดึบกระดึบอยู่นะครับประมาณนี้เริ่มมีวัฒนาการเริ่มมีแก๊สมีก๊าซให้เราหายใจอะไรประมาณนี้เป็นยุคเพอร์เมียนนะครับต่อมาเมื่อ100 ล้านปีถัดมาเป็นยุคจุลศิษย์ จุลศิษย์คือยุคอะไร
ไดโนเสาร์ครับครู
เป็นยุคของไดโนเสาร์นะครับ เป็นยุคที่ มีแผ่นดินทวีปนะครับแยกตัวออกเป็น2แผ่นดินนะครับ2ทวีปนะ ด้านบนเราเรียกมันว่ายูเรเซียด้านล่างเราเรียกมันว่า กอนวานานะครับเนี่ยเริ่มแยกออกมา ลืมบอกนะครับยุคแรกยุคเพอร์เมียนน่ะเราเรียกทวีปว่าแพนเจียนะครับแพนเจียเนี่ยไอ้สีเหลืองๆเนี่ยเราเรียกมันว่าแพนเจียนะครับ แปลว่าทั้งหมดก็คือรวมกันเป็นอันหนึ่งนะในภาษากรีกนะครับเราเรียกว่าแพนเจียต่อมาก็เริ่มมีวิวัฒนาการในยุคจุลศิกนะครับ100 ล้านปีถัดมานะไม่ได้เกิดว่าวันสองวันนะ100 ล้านปีถัดมาก็เริ่มมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแยกออกเป็น2ทวีปนะแล้วก็ยุคปัจจุบันนะถัดมาอีก100 ล้านปีจนถึงปัจจุบันนะครับนะจนถึงปัจจุบัน ก็มีอยู่7ทวีปนะครับที่เราเคยเรียนกันนะแยกตัวออกไปมีมหาสมุทรนะ นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ว่าอีก100 ล้านปีถัดมาโลกของเราก็จะกลับมาสู่แผ่นดินเดียวกันนะเหมือนยุคเพอร์เมียนนะครับเพราะว่า
ครูคะทำไมแผ่นดินที่ยุค300 ล้านปีก่อนนะคะ มันยังมีแผ่นดินใหญ่กว่าปัจจุบันนะคะเพราะน้ำมันปกคลุมเหรอคะ
ครับ ใช่ก็คือแผ่นดินมีลดมีเพิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ
หรือว่ายังไง
น้ำก็สูงขึ้นอุณหภูมิก็สูงขึ้นมันก็แปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ จริงๆแล้วนะมันก็ไม่ได้ต่างมากนักเรียนสังเกตเห็นไหมยูเรเซียก็คือแผ่นดินตรงเนี้ยยูเรเซียนะ North America ก็คือตรงเนี้ยนะครับ มันแค่เคลื่อนตัวแล้วแผ่นดินมันก็มีการแปรเปลี่ยนตลอดเวลานะไม่ได้ต่างจากยุคจุลศิษย์มากนะครับ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าอีก100 ล้านปีถัดไปนะ โลกของเราก็จะกลับมาสู่แผ่นดินรวมกันนะครับแผ่นดินยุคเพอร์เมียนนะครับแผ่นเจียนะเพราะว่า นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีการวิเคราะห์ที่เรียกว่าอะไรนะคือเปลือกโลกเนี่ยเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะแมกมาที่อยู่ใต้โลกเนี่ยที่เขาเรียกว่าหินหนืดเนี่ยมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาแผ่นดินนะครับแผ่นเปลือกโลกนะมีอยู่15แผ่นทั่วโลกนะครับมันก็จะมีการเคลื่อนเข้าชนกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเดี๋ยวเราได้เรียนกันว่าแผ่นดินไหนบ้างมันเคลื่อนไปนะครับ นี่คือวิวัฒนาการของโลกนะครับจนเมื่อ300 ล้านปีจนมาถึงยุคปัจจุบันนะถ้าย้อนกลับไปก่อนยุคเพอร์เมียนนะครับโลกเป็นอะไรโลกเป็นแค่กลุ่มแก๊สต่างๆนะกลุ่มแก๊สที่ไม่ได้เป็นโลกกลมๆเหมือนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีน้ำมีอากาศนะกลุ่มแก๊สรวมกันดาวมันชนกันเศษหินจากนอกโลกชนกันชนแล้วเกิดพลังงานความร้อนต่างๆนะครับ มันก็แปรเปลี่ยนและหลอมรวมกันมาเป็นโลกนั่นเองนะ นักวิทยาศาสตร์คิดว่านะครับแต่ก่อน ทำไมถึงรู้ว่าแผ่นดินมันเป็นแผ่นเดียวกันนะนักเรียนสังเกตในยุคจุลศิษย์นะนักวิทยาศาสตร์ใช้ จุลศิษย์นะยุคจุลศิษย์ก็คือมีไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายต่างๆอยู่ทั่วโลกไปหมดเลยทำไมทวีปนี้เจอกระดูกตรงนี้นะครับทวีปนี้เจอกระดูกตรงนี้นะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยนะครับเอานะตัดรูปเปลือกโลกเนี่ยรวมๆกันแล้วก็มาต่อเป็นจิ๊กซอว์ก็เลยคิดว่าอ้าวนะครับไดโนเสาร์มันก็สมัยก่อนก็เคยเป็นแผ่นดินเดียวกันแล้วก็มีการเดินไปทวีปต่างๆนะครับเดินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะมีโซซารัสเห็นไหมครับ เดิมเคยอยู่ทวีปอเมริกาใต้ก็ยังไปอยู่ในทวีปแอฟริกาได้นะครับทั้งๆที่มันมีมหาสมุทรนะกั้นอยู่มันสามารถข้ามไปได้ยังไงนะครับในยุคนั้นไม่ได้มีเรือก็หมายความว่าแผ่นดินนะครับใน100 ล้านปีที่แล้วนะมันเป็นแผ่นดินเดียวกันนะครับนี่คือนักวิทยาศาสตร์ใช้ทฤษฎีนี้นะครับในการวิเคราะห์นะ กลับมา แผ่นเปลือกโลกอย่างที่ครูบอกนะครับมีวิวัฒนาการตลอดเวลามีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับนักเรียนคิดว่ามีสิ่งใดบ้างที่ทำให้เปลือกโลกมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วมีแมกมามีอะไรอีก ลองเดาดิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ภูเขาไฟปะทุหรือเปล่าคะ
ภูเขาไฟมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีกติ๊กตอกติ๊กตอก มีอะไรสีฟ้าในแผ่นโลกอ่ะ
ตอบกลัวผิดอะครู
สีฟ้าในแผ่นเปลือกโลกคืออะไร
น้ำเหรอครู
น้ำก็เป็นส่วนนะน้ำก็เป็นส่วนทำให้แผ่นเปลือกโลกเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงนะครับ
ประเทศจมครู
มีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกก็คือหินหนืดลาวาใต้แผ่นเปลือกโลกนะครับเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเราจะเรียกมันว่าการแปรสันฐานของเปลือกโลกนะครับ แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวก็ทำให้แผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนที่ได้นะครับแล้วก็ภูเขาไฟนะครับเมื่อกี้นักเรียนตอบเนี่ยภูเขาไฟเก่งมากนะครับนอกจากนั้นจะมีน้ำนะครับน้ำมีลมนะครับกัดเซาะทำให้เปลือกโลกนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ การกระทำของเปลือกโลกนะครับที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาดูกันการเคลื่อน รูปแบบการเคลื่อนของเปลือกโลกนะครับเปลือกโลกนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า plate นะครับ plate tectonics นะครับก็คือการเคลื่อนนะครับการเคลื่อนตัวของรอยแยกแผ่นเปลือกโลกต่างๆซึ่งเกิดจากหินหนืดในชั้นใต้เปลือกโลกนะครับนะก็คือลาวานั่นเองนะครับลาวาคือหินชนิดหนึ่งนะครับนะที่มันโดนความร้อนมากๆจนมันหลอมละลายหลอมเป็นของเหลวนะแต่ไม่ได้เหลวจนเป็นน้ำนะมันสามารถเคลื่อนได้ นักเรียนก็นึกถึงน้ำมันเครื่องอะที่มันหนืดๆนะครับนะเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนของเปลือกโลกนะครับเปลือกโลกนะก็หมุนอยู่ตลอดเวลานะครับแต่เมื่อไหร่ที่หินหนืดนะครับปะทุออกมาในช่องที่มันมีรูต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องเป็นภูเขาไฟนะครับปะทุออกมานะพอปะทุออกมาเจออากาศข้างนอกอากาศข้างนอกมันต่างจากใต้เปลือกโลกนะครับมันก็เย็นตัวทันทีจนกลายเป็นหินอัคนีนะครับหินก้อนสีดำๆนะครับหินอัคนีที่แข็งมากนะทับถมกันเรื่อยๆเรื่อยๆเกิดกับก๊าซที่ออกมานะครับก็เกิดเป็นแผ่นดินนะครับเกิดเป็นเปลือกโลกนะครับเนี่ยครับรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่เราจะเรียนกัน อ่ะ รอยเลื่อนของเปลือกโลกนะครับก่อให้เกิดอะไรได้บ้างหนึ่งนะครับแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวนะ
แผ่นดินแตกแยกครับครู
อะไรนะครับ
แผ่นดินแตกแยกอะครู
แผ่นดินไหวแผ่นดินแตกแยกนะครับ มันชนกันนะครับแผ่นเปลือกโลกมันชนกันนะมันเคลื่อนไปเรื่อยๆมันชนกันนะครับมันสั่นนะครับมันการสั่นของแผ่นดินไหวนี่ก็คือการปรับอุณหภูมิของใต้เปลือกโลกนะปรับให้แผ่นดินมันเท่ากันเหมือนกับปรับให้สมดุลมันก็เลยเกิดการสั่นนะครับ จนบางทีทำให้เกิดเป็นแผ่นดินแตกแยกหรือแผ่นดินไหวนะครับหรือกรณีที่แผ่นเปลือกโลกมันชนกันมันเคลื่อนมาชนกันทำให้เกิดภูเขาได้นะครับอ่ะ มาดูรอยเลื่อนอย่างแรกการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกรอยเลื่อนอย่างแรกเราเรียกว่ารอยเลื่อนปกติ normal fault นะครับให้นักเรียนดูลูกศรนะดูลูกศรตรงนี้ ดูลูกศรตรงนี้นะตรงที่ครูวงกลมนะ มันชี้ออกไปนะครับคนละฝั่งนะมันชี้ออกไปคนละฝั่งนะ อันนี้คือรอยเลื่อนของเปลือกโลกปกติเวลาเปลือกโลกมันเคลื่อนตัวนะครับเปลือก มันแยกออกจากกันนะมันแยกออกจากกันเมื่อมันแยกออกจากกันมันมีรูมันจึงก่อให้เกิดภูเขาไฟระเบิดนะไม่ว่าจะเป็นใต้น้ำหรือบนแผ่นดินนั่นเองนะ อาจจะไม่มีลาวาออกมาก็ได้อาจจะมีแค่แก๊สออกมาก็ได้นะครับรอยเลื่อนปกติเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดช่องว่างของแผ่นดินนะเวลาเปลือกโลกมันเคลื่อนออกไปนะครับมันเคลื่อนออกจากกันนะ เกิดจากแรงดึงเนี่ยนะครับในภาพ นี่คือรอยเลื่อนปกติที่เปลือกโลกมันเคลื่อนนะครับมันจะทำให้เกิดแผ่นดินตรงกลางแบบนี้นะครับเห็นไหมเป็นช่องว่างๆแล้วข้างบนก็เป็นภูเขาสูงนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ นี่นะครับเนี่ยเกิดช่องว่างของรอยเลื่อนนะครับไม่ได้ว่าอยู่ดีๆมันเกิดนะครับเนี่ยครับเห็นไหมมัน มีรูก็คือก่อให้เกิดแม่น้ำนั่นเองนะเปลือกโลกมันก็เคลื่อนไปเห็นไหมมันเคลื่อนไปคนละฝั่งแบบนี้จนทำให้เกิดช่องว่างตรงกลางอาจจะสูงหรืออาจจะต่ำก็แล้วแต่แผ่นเปลือกโลกนั้นนะครับอันนี้นะเปลือกโลกเคลื่อนที่ในรูปแบบปกตินะครับทำให้เกิดช่องว่างตรงกลางเกิดแรงดึงออกหากันออกจากกันนะครับ มาดูรอยเลื่อนแบบที่2นะครับเราเรียกว่ารอยเลื่อนตามแนวระดับนะครับ transcurrent folds นะครับหรือรอยเลื่อนที่เกิดจากการเฉือนกันนักเรียนดูลูกศรมันเฉือนกันมันวิ่งสวนทางออกจากกันนะครับก็คือเคลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่งก็เคลื่อนอีกฝั่งหนึ่งก็เคลื่อนนะครับเปลือกโลกเนี่ยทั่วโลกนะครับมีอยู่15แผ่นนะต่อกันเป็นจิ๊กซอว์นะมันก็ย่อมเคลื่อนชนกันนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องปกตินะครับ นะครับอันนี้รอยเลื่อนที่มันสวนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนี่นะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับเห็นไหม ปกติเป็นแผ่นดินเรียบๆนะครับเมื่อเปลือกโลกเคลื่อนตัวไปมันก็จะเกิด รอยเลื่อนตรงกลางตรงกลางมันก็จะเกิดหุบเขาเห็นไหมมันสวนกันไปนะครับมันเฉือนกันไป นะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นร่องคล้ายๆกับรอยเลื่อนปกติแต่ภูเขาก็ไม่ได้สูงมากนะครับเห็นไหม นะครับอันนี้คือตรงกลางนะเมื่อกี้ตรงกลาง เห็นไหมมันมีถนนนะดูหน้าผาเห็นไหมมันจะมีรอยของเคลื่อนเปลือกโลกเนี้ย มันเฉือนกันไปมันก็เกิดรอยต่างๆนะครับเกิดรอยเวลามันสีกันนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆมันเกิดเลยนะมันก็เกิดนะหมื่นปีร้อยล้านปีนะครับมันก็คือเปลือกโลกเนี่ยมันขยับทีละมิลนะครับวันหนึ่งมันก็ขยับไปทีละมิลมันไม่ได้ขยับจนเราสังเกตได้ นะ ขยับไปเรื่อยๆทีละมิลทีละมิลทีละมิล รวมกันจนแบบถ้ามันเป็นหมื่นปีมันก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ นี่คือแบบที่2นะรอยเลื่อนตามแนวระดับหรือรอยเลื่อนเหลื่อมข้างนะครับ ต่อไปรอยเลื่อนที่3ก็คือรอยเลื่อนย้อนนะครับย้อนนะ ก็คือด้านหนึ่งมันลงไปข้างล่างนะครับด้านหนึ่งมันลงไปข้างล่างเห็นไหมด้านหนึ่งมันมุดเข้าไปด้านหนึ่งมันงอขึ้นมาแบบนี้นะ มันเกิดจากแรงดันมันชนกันนะครับทำให้ด้านหนึ่งมันมุดด้านหนึ่งมันชนจึงเกิดให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มันอยู่ด้านบนมันก็เกยขึ้นมานะครับลักษณะของรอยเลื่อนนี้ทำให้เกิดภูเขาสูงต่างๆทั่วโลกนะยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะภูเขาหิมาลัยนะครับตรงนี้เห็นไหมนะครับมันเกิดจากรอยเลื่อนมันชนกันนะครับชนกันแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันดันขึ้นมาเป็นภูเขานะครับเนี่ยนี่คือ หิมาลัยนะครับเทือกเขาหิมาลัยนะนี่อธิบายง่ายๆนะในภาพนี้ นี่คือแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งนักเรียนดู ตามสีแดงนะครับนี่คือแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งแผ่นอินเดีย นี่ก็อีกแผ่นหนึ่ง อันเนี้ยประเทศจีนนะประเทศจีน แผ่นประเทศจีนนะ เมื่อรอยเลื่อนอินเดียรอยเลื่อนอินเดีย รอยเลื่อนอินเดียมันเข้าไปชนกับแผ่นเปลือกโลกนี้นะแผ่นเปลือกโลกของจีนมันจึงดันทำให้เกิดภูเขานะครับภูเขาหิมาลัยเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยคือภูเขานะเห็นไหมเนี่ยคือส่วนที่มันดันขึ้นมาเนี่ยคือส่วนที่มันดันขึ้นมาจึงเกิดให้เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ก็นึกถึง มันชนกันแรงมากนะนึกถึงเวลาเรารถชนกันอะปึ้งด้านหนึ่งมันก็ประสานงาขึ้นไปด้านบนนะมันก็ต้องชนกันแรงพอสมควรนะครับไม่ได้ว่าอยู่ดีๆค่อยๆเลื่อนไปแล้วก็ชนนะพอชนปุ๊บมันก็บีบอัดกันก่อให้เกิดภูเขาเนี่ยครับนี่คือรอยเลื่อน ย้อนนะรอยเลื่อนย้อนทำให้เกิดภูเขาลักษณะของรอยเลื่อนนะครับมีอยู่3ลักษณะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับรอยคดโค้งนะครับรอยคดโค้งนะเปลือกโลกนะครับเปลือกโลกมันดันเข้าหากันมันดันเข้าหากันนะครับมันดันเข้าหากันนะมันมีแรงอัดพอดันเข้าไปตรงกลางมันก็ เมื่อตรงกลางมันไม่แข็งอะดินมันไม่แข็งมันก็ย่อมให้เกิด รอยมันก็ย่อมให้เกิดอะไรนะสิ่งที่เรียกว่ามันคดมันโค้งไปนะครับเหมือนเวลาเราบีบอะไรต่างๆอ่ะบีบดินน้ำมันปุ๊บตรงกลางมันก็จะโค้งเข้าหากันนะครับเพื่อ รับการบีบอัดนะครับพลังงานของโลกมันสูงมากนะครับแน่นอนครับรอยคดโค้งก็เกิดจากการบีบอัดนะครับบีบอัดเข้าหากันทำให้ชั้นหินแปรที่อยู่ตรงกลางอะครับมันโค้งตัวไปมามันเกิดการคดโค้งมันอาจจะมีส่วนที่เป็นนูนขึ้นนะครับกับส่วนที่มันจมลงนะครับนะมันส่วนที่มันจมลงนะส่วนที่มันโก่งขึ้นนะครับนะรอยโค้งโก่งขึ้น anticline นะครับ กับรอยโค้งที่มันจมลงนะครับเราเรียกว่า syncline นะครับ นะมีอยู่2รูปแบบนะยกอาจจะให้ดูภาพ นี่นะครับ มองดีๆนะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ รอยโค้งครูปรับภาพได้แค่นี้นะรอยคดโค้งของแผ่นเปลือกโลกนะครับอันนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับเห็นไหมรอยที่มันเป็นรอยขึ้นแบบนี้เห็นไหม นะ รอยที่โก่งขึ้นกับรอยที่ จมลงนะครับจมลงนะเห็นไหม anticline กับ syncline นะครับอันเนี้ยคือเราไม่รู้นะ ว่าเขาไปขุดทำอะไรอันนี้คือบ่อขุดเหมืองในจังหวัดลพบุรีพอขุดออกมามันก็เห็นเกิดเป็นรอยนะครับเป็นรอยนะ เป็นการศึกษาธรณีภาคที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมแผ่นเปลือกโลกมันบีบอัดกันบีบอัดกันจนทำให้ชั้นดินมันเกิดการเป็นรอยขึ้นแบบนี้นะครับหลายล้านปีมาแล้วนะไม่ได้ว่าเพิ่งเกิดนะครับจนเกิดให้เป็นรอยนักเรียนลองไปขุดดินที่บ้านตัวเองดูแล้วก็ดูชั้นหินชั้นดินนะครับว่ามันเป็นรอยแบบไหนนะแล้วก็สังเกตดูว่าแผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนไปลักษณะแบบไหนลองไปขุดดูนะครับขุดดูแต่ต้องขุดลึกพอสมควรนะครับ ประมาณ 4-5 เมตรได้เลยนะครับขุดลงไปนะครับนะ ต่อไปนะครับต่อไปเมื่อแผ่นเปลือกโลกนะครับนะเคลื่อนตัวไปมาก็เกิดภูเขาบล็อกนะครับภูเขาบล็อกนี่นะครับอันนี้ประเทศไทยก็มีอยู่ตามภาคอีสานเราจะเรียกว่า ภูกระดึงภูเรือเนี่ยลักษณะของการเกิดภูเขาจะเป็นแบบนี้นะครับด้านบนเนี่ยด้านบนมันจะเรียบนะเราจะเรียกว่าภูแต่ถ้าด้านบนมันโค้งแบบนี้เหมือนที่เราวาดรูปชอบวาดรูปภูเขาอ่ะแบบนี้เราจะเรียกว่า ดอยหรือภูเขานะเพราะด้านบนมันโค้งอันนี้นะครับภูเขาบล็อกนะครับเหมือนกันจะอยู่ในแถบภาคอีสานนะครับนะ ภูเขาบล็อกก็เกิดการเคลื่อนตัวของชั้นหินนะครับชนกันชนกันไปชนกันมาด้านหนึ่งมันจมลงด้านหนึ่งมันก็ขึ้นนะครับด้านเราเรียกว่าภูเขาบล็อกอันนี้จะมีเยอะในแถบสหรัฐอเมริกานะครับบ้านเรามีแค่2เขา ภูเรือภูกระดึงนะภูกระดึงก็เป็นแบบนี้เลยด้านบนมันเรียบๆนะด้านบนมันเรียบๆนะ ด้านที่มันจมลงด้านล่างเนี่ยพื้นตรงเนี้ยนะครับพื้นตรงเนี้ย เราเรียกว่า graben นะครับ graben นะ graben เนี่ยตรงพื้นที่มันจมลงนะครับมัน graben นะครับส่วนที่มันอยู่ด้านบนเราเรียกว่า horst นะครับ horst ที่แปลว่าม้านั่นแหละนะ นะครับ นี่คือภูเขาบล็อกของคือ การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกพอแผ่นดินมันยุบนะครับจึงก่อให้เกิดหน้าผานะสังเกตภูเขาบล็อกจะมีหน้าผานะหน้าผาที่ชันมากๆนะครับหน้าผาที่ชันมากๆนะแต่ถ้ามันไม่เกิดหน้าผาหรือเกิดเป็นร่องนะครับนั่นคือรอยเลื่อนปกตินะรอยเลื่อนปกตินะครับ โอเควันนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่า วันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
จดอันไหนบ้างคะครู
โจทย์อันไหนบ้างนะคะครูโจทย์ที่มันมีตัวหนังสือโจทย์หมดเลยค่ะ นี่แบบนี้ที่เป็นภาพรอยเลื่อนแบบนี้นะครับนักเรียนวาดรูปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวครูจะไปออกข้อสอบนะครับ
ทุกหน้าใช่ไหมคะ
ไอ้ที่เป็นภาพนักเรียนก็ศึกษาเอาว่านะรอยเลื่อนแบบนี้นะมันก่อให้เกิดรูปแบบภูเขาเป็นแบบไหนแผ่นดินมันเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยภาพนี้โจทย์นะครับวาดด้วย ภาพนี้นะครับ รอยเลื่อนภาพนี้นะครับ ภาพนี้
เดี๋ยวครูปอนส่งเข้าไปในไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวครูส่งเข้าไปแล้วก็ภาพนี้นะครับที่เหลือเป็นรูปภาพเฉยๆนะครับเหลือเป็นรูปภาพให้ดูศึกษาเฉยๆนะครับ
ครูครับภูเขาบล็อกต้องวาดรูปไหมอ่ะครู
ต้องจดไหมคะ
ไหนนี่เหรอ
ภูไม่ภูเขาบล็อกอะครูต้องวาดรูปไหม
ไม่ต้องวาดไม่ต้องวาด
ภูเขาบล็อก ภูเขาบล็อกไม่ต้องวาดก็ได้ครับแต่เราก็จำไว้นะครับว่าเป็นอย่างไหน
โอเคครับ
เขียนใช่ไหมคะครูภูเขาบล็อกเขียนไหมคะ
เขียนครับภูเขาบล็อกเขียนด้วยนะเขียนด้วยนะเขียนก็
แต่ไม่ต้องวาด
โอเคครับ
จำให้ได้ด้วยนะที่เขียนเนี่ยไม่ได้ให้ว่าเป็นการบ้านเลยอยากให้นักเรียนจำได้นะอยากให้นักเรียนจำได้
ใช่ไหมคะ
ทำไมครูมีติวสอบแล้วอันนั้นอ่ะ
ข้อสอบมันจะออกตามนี้ไหมครู
ตามนี้เลยค่ะ ข้อ2ข้อนะคะ
แน่ต้องมีอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนปีก่อนใช่ไหมครูที่อยู่ป.5
โอ้โห
ครู
ใช่จ้ะเหมือนกันเหมือนกัน
อยู่ป.5 นี่ไม่ออกเลยนะครูที่ครูสอน
อ๋อเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวปิด
ออกแต่อะไรไม่รู้
หยุดก่อนครู stop record ก่อนอ่ะ มาถามได้ถามได้เดี๋ยวเสียงเข้าไป เดี๋ยวส่งให้วันนี้มีใครสงสัยไหมครับสงสัยไหม เรียนไม่ทันเดี๋ยวมีคลิปเรียนย้อนหลังให้นะครับไปเปิดดูได้นะเปิดดูได้นะ
ช่องลานาบุญใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่องลานาบุญนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูเดี๋ยวส่งลิงก์ช่องลานน้ำบุญนั่นแหละค่ะ
ครูครับ
ครับ
ถ้าเปลือกโลกอ่ะมันมีเกินมากกว่าตามที่ครูบอกอะมันจะเกิดมันถ้าเปลือกโลกอ่ะครู
ว่าไง ฮะ
มันมีเกิน
อ่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครู
อ่า อ๋อเมื่อกี้ไงที่บอกว่ามันเกินขึ้นไป มันเคลื่อนจนชนกันสวนกันขึ้นไปใช่ไหมมันก็เกิดภูเขาไง
ไม่ใช่อะครูหมายถึงว่าแผ่นเปลือกโลกอ่ะมันมีเกินอ่ะครู
ภูเขา
มันจะเกิดยังไงอะไรขึ้น
มันเกิด มันเกินเหรอ
มันหมายว่าแผ่นเปลือกโลกอ่ะ
อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ
มันเกินอ่ะมันเกินมากมากกว่าตามจำนวนที่ครูบอกมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
อ๋อ เข้าใจละปกติแผ่นเปลือกโลกมันมี15แผ่นทั่วโลกใช่ไหมที่เราเข้าใจ เขาเราจะถามว่าถ้าแผ่นเปลือกโลกมันมีมากกว่านั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับครู
อ๋อมันก็เกิดแผ่นดินใหม่จริงๆน่ะแผ่นเปลือกโลกน่ะมันมีแตกมีร้าวตลอดเวลานะครับนะใหญ่ๆของโลกเลยอ่ะใหญ่ๆใหญ่ๆของโลกมี15แผ่นที่มันเป็นแผ่นน้ำแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีแผ่นเล็กๆแผ่นเล็กๆแผ่นเล็กๆน่ะให้สังเกตเหมือนกับแผ่นดินไหวที่เกิดในประเทศไทยอ่ะมันก็จะมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นแหละมันอาจจะ
อืม
แตกไปเรื่อยๆแตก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 ไปจนให้เกิดแผ่นดินใหม่นะครับเกิดแผ่นเปลือกโลกใหม่นะครับนะมันจะไม่มีว่าที่มันแบบว่าอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาให้นักเรียนนึกถึงจิ๊กซอว์นะครับนึกถึงจิ๊กซอว์มันก็จะมีประกอบครบทุกตัวนะถ้าตัวไหนเกินมันก็ไม่ใช่เปลือกโลกใช่ไหมล่ะนะ นะมันอาจจะมีแตกเพิ่มไปเรื่อยๆได้แต่มันไม่สามารถเกิดใหม่เกิดใหม่ก็คือเกิดในแผ่นเดิมนั่นแหละนะเกิดในแผ่นเดิมไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆมีแผ่น
อ๋อ
ใหม่ลอยมาจากฟ้ามาทับแผ่นเดิมไม่ใช่แบบนั้นนะ
เดี๋ยวครูฟังเอง
โอเคมีใครสงสัยมากดีมากครับเมื่อกี้คำถามครับคำถามที่ดีมากเลยถามอีกถามอีกแล้วถามอีก
เป็นคำถามที่หนูไม่เข้าใจเลยครูคำถามเมื่อกี้เนี่ย
ว่าไง
แต่ก็ช่างมันครู
เมื่อกี้เพื่อนถามว่านะครับจากเดิมเนี่ยที่เปลือกโลกนะครับโลกเรากลมๆนะครับเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะมีอยู่15แผ่นนะเพื่อนถามว่าถ้ามีแผ่นที่16จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีแผ่นที่17จะเกิดอะไรขึ้น หมายความว่าการเกิดแผ่นที่16 17นั้นก็คือหมายถึงว่ามันจะต้องแตกนะเปลือกโลกจะต้องแตกออกจากกันนะไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีมันลอยจากฟ้ามาเกิดแผ่นที่16เข้าใจไหม
อ๋อ
ก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะครับนะเปลือกโลกเนี่ยมันมีรอยเล็กๆมันก็อาจจะเซาะไปเรื่อยๆแผ่นดินไหวเซาะไปเรื่อยจนเกิดแผ่นที่16ได้17ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีว่า15ตลอดเวลานะใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆมี15แผ่น แผ่นน้ำแผ่นดิน อ่ะคำถามอะไรอีกไหมสุวิชาถามไหมจ๊ะ สิริภพถามไหมถามเร็วนะ
ไม่รู้จะถามอะไรแล้วครู
โอเค
หมดคำถาม โอ้หนูโกรธตอนป .5 มากเลยนะครูหนูโคตรโกรธเลย
นึกไม่ออกแล้วครู
ชนลชาติมั่นทรัพย์นะครับ
ครูออก
ตอบแน่นะครู
จดงานดีๆหน่อยนะลายมืออ่านไม่ออกแล้วนะครับ ขอให้จดให้ดีๆหน่อย
หนูจะเขียนลายมือหมอส่งครู
ครูอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะตัวเราเองก็อ่านไม่รู้เรื่องเดี๋ยววันไหนเปิดเทอมมานะจะให้ชลชาติมาอ่านให้ฟังนะอ่านออกก็ได้เต็ม
อ่านไม่ออกก็ไม่ได้เต็ม
ไม่ให้คะแนนเนี่ยสินะให้มาอ่านให้ฟังนะ
โถ
นักเรียนที่มาใหม่นะครับกัลยาอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้เรียบร้อยด้วยนะมังกรทวัฒน์ทำงานด้วยนะครับเทียนมิตรก็ไม่เคยเห็นส่งงานเลย ฉัตรสุดาจดงานให้เรียบร้อยส่งงานให้ครูดูบ้างนะ โอเควันนี้พอแล้วครับหมดเวลาละ7 นาทีนะครับ วันนี้โมบอกทำความเคารพหน่อยเร็ว
ฮะหนูแล้วครู
โดนโดนเรียบร้อยโดน
โอ้ทำไมเป็นหนูอ่ะ
เร็ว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 
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครั
โอ
บ
้
สวัสดีครับเดี๋ยวอีกสักพักส่งรูปให้จดงานนะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนขอบคุณนะครับที่ตั้งใจเรียน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ